มันแกะเนี้ย แกะแกะนี่แกะไฟ ไฟสามดวงสี่ดวงอ๋อโอเคดึงออกให้เหลือ ว่าไม่ไม่ตรง
วันนี้เรา ก็วันนี้จากการขออนุมัติหมายค้นนะจากศาลอาญานะครับก็ทำการตรวจค้นทั้งหมดวันนี้เอากำลังหลักก็คือกำลังของกองบังคับการกองปราบปรามนะฮะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและหน่วยงานเกี่ยวข้องทั้ง ดี เอส ไอ ปปช ปปงนะแล้วก็รวมถึงปปชนะครับแล้วก็ กรมสรรพากรนะครับแล้วก็สำนักงานตรวจแผ่นดินนะฮะวันนี้ก็เข้าตรวจค้นร่วมกันนะครับนะแล้วก็ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะก็ทั้งหมดสิบห้าจุดนะวันนี้สิ่งที่พบก็คือปืนสิบหกกระบอกนะครับกระสุนสองร้อยกว่านัดนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญมานั่นคือพบรถคันที่ก่อเหตุมีการเปลี่ยนแปลงสภาพถอดไฟเพื่อดัดแปลงไม่ให้จดจำได้นะครับวันนี้ก็เก็บทั้ง ดี เอ็น เอ พยานหลักฐานที่ตัวรถไปหมดแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ถอดกล้องทั้งหมดนะของบริษัท ที่นี่นะรวมถึงทั้งสิบหกจุดเอาไปดูความเชื่อมโยงทั้งหมดนะครับว่าใครเข้ามา ดำเนินการบ้างนะครับนะเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็คือการยึดเอกสารทั้งหมดนะครับนะโดยกรมสรรพากรนะครับสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินวันนี้ก็จะไปตรวจละเอียดนะเรื่องการ การประมูลต่างๆนะว่ามีการฮั้วประมูลหรือไม่นะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือปืนทั้งหมดนะครับจะเอามาตรวจสอบแล้วก็ ยิงเก็บหัวกระสุนนะว่ามีการไปก่อเหตุไปยิงบ้านไปยิงข่มขู่ คู่กรณีต่างๆเท่าที่ทราบนะมีการเอาปืนดังกล่าวไปยิงข่มขู่คู่กรณีแต่ไม่ทราบปืนกระบอกไหนก็เดี๋ยวเอาไปดูนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความก้าวหน้าในวันนี้นะครับนะจากการที่ขอมัดหมายค้นเมื่อวานนะครับแล้วก็ทำการตรวจเข้า ตรวจค้นตั้งแต่ช่วงเช้าตอนหกโมงเช้านะครับ นะก็เดี๋ยวรายละเอียดทั้งหมดนะจะไปแถลงรวมที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะ ห้องเสสเวชนะครับก็เดี๋ยวเรียนเชิญนักข่าวไปที่นั่นนะครับมีประเด็นไหนเพิ่มเติมไหมครับ ไม่ไม่ไม่มีข้อมูลอะไรเขาก็คงถูกสั่งไว้แล้วนะครับเพราะเป็นพนักงานของเขาทั้งหมดนะครับแต่วันนี้อะไรแล้วแต่นะครับพยานฐานทั้งหมดวันนี้มันจะนำไปสู่นะเรื่องการกระทำความผิดทั้งหมดนะครับนะไม่ว่าจะเป็นการประมูลต่างๆว่าผิดไหม นะครับอ่าส่วนก็พบโพยหวยด้วยนะครับนะโพยหวยก็มีการจับกุมพัสดีไปแล้วหนึ่งแล้วก็การจับกุมภรรยาของเลขานายกอบจไปอีกหนึ่งนะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เดี๋ยวจะขยายผลต่อนะครับนะก็ วันนี้ก็พยายามดำเนินการอย่างรอบคอบและคุมแล้วก็รวดเร็วนะครับครับผม
รถ รถของกลางรถของกลาง
จะไล่กล้องอีกทีหนึ่งไล่เส้นทางกล้องอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็ ถอดเซิร์ฟเวอร์ไปทั้งหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะไล่กล้องส่วนความก้าวหน้าของเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะพรุ่งนี้ก็น่าจะ ทราบผลแล้วนะครับนะวันนี้ที่คุยกับผู้เชี่ยวชาญเขาก็ น่าจะกู้ได้เรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียนให้ทราบนะครับว่าเมื่อหลังจากกู้มาแล้วก็จะทำให้เราสามารถระบุตัวตนในการขอมาต่อศาลออกหมายจับเพิ่มเติมได้นะครับนะก็เดี๋ยวก็จะเห็นบ้างว่าใครโกหกหรือไม่โกหกยังไงนะครับนะครับ
ผู้ที่ลอย
รถที่สองรถทั้งสองคันวันนี้ที่ตรวจพบนะครับใช่รถวันที่หลบหนีป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่รถวันที่หลบหนีครับ
ครับเบื้องต้น เบื้องต้นเราพบอะไรในรถยังไงบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ก็ให้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเก็บไปแล้วนะฮะเราเก็บทั้ง ดี เอ็น เอ ทั้งลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือสิบนิ้วนะครับก็เดี๋ยวรอผลการตรวจนะผลการตรวจก็ไม่นานนะครับสองสามวันวันนี้เราเร่งอยู่แล้วนะครับ
ท่านครับเบื้องเบื้องต้นรถรถแต่ละคันทั้งสองคันนี่มีใครขับบ้างครับท่านฮะ
สภาพ
ก็เดี๋ยว
รถทั้งสองคัน
ก็คนขับก็ เป็นลูกน้องกำนัน คนขับก็เป็นลูกน้องกำนันเรารู้ตัวอยู่แล้วนะครับ
สภาพรถ
เพื่อยึดพยานฐานนะครับนะเพื่อจะใช้ในการขยายผลต่อนะครับหลังจากที่ได้มีการออกหมายจับตำรวจไปหกคนนะครับแล้วก็ได้มีการแจ้งข้อหาพลเรือนลูกน้องกำนันนกนะรวมถึงพัสดีเนี่ยอีกห้าคนนะครับ จากการตรวจค้นทั้งหมดสิบห้าจุดนะครับนะสิ่งสำคัญที่เราพบก็คือพบรถคันที่ใช้หลบหนีนะครับซึ่งมีตำรวจสองนายประกบกำนันนกแล้วก็พากำนันนกหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุนะครับรถดังกล่าวเนี่ยนะครับก็พบว่ามีการถอดไฟนะครับ ออกรอบคันนะเพื่อปกปิดไม่ให้โจทย์จำได้นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องการไล่กล้องการถอดเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับอันนี้เราเก็บมาหมดแล้วนะครับรวมถึงการใช้สำนักงานพิสูจน์หลักฐานเก็บ ดี เอ็น เอ ลายพิมพ์นิ้วมือลายพิมพ์ฝ่ามือสิบนิ้วนะครับ บนรถที่เกิดเหตุรอบรถทั้งคันนะครับนะเพื่อจะดูว่ามีใครที่ร่วมอีกไหมนะครับนะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งจากการตรวจค้นนะครับนะก็พบ อาวุธปืนนะครับนะทั้งสิ้นเนี่ย สิบหกกระบอกนะครับนะวันนี้เดี๋ยวเอามาขยายผลขยายผลในเรื่องอะไรครับขยายผลเรื่อง การตรวจ ว่าปืนดังกล่าวเนี่ยเคยก่อเหตุที่ไหนมาก่อนหรือไม่นะครับนะเพราะว่าวันนี้ก็พร้อมทั้งเอาพยานมีพยานหลายคนแล้วเข้ามาเพื่อให้การว่าตนเองเนี่ยเคยมาประมูลงานแล้วถูกยิงข่มขู่นะครับนะก็เดี๋ยวจะไล่ทั้งหมดในส่วนของปืนทั้งหมดสิบหกกระบอกนะครับนะแล้ววันนี้ก็จับกุมภรรยาของเลขานายกอบจนะก็พบโพยหวยนะครับ สิบสี่รายการนะครับนะแล้วก็ดำเนินคดีกับ พัสดีคนเก่านะครับนะหรือในโบ๊ทอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการมีอาวุธปืน ไว้ในความครอบครองนะครับ นะก็อันนี้ก็ในเรื่องของการเข้าทำการตรวจยึดวันนี้ก็ร่วมกันทั้งหมดทั้งกรมสรรพากรนะครับนะทั้ง ดี เอส ไอ นะแล้วก็สำนักงานปปงนะครับซึ่งอยู่กับผมที่นี่อยู่แล้วนะครับนะแล้วก็กำลังหลักก็ใช้ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางทั้งหมดนะครับโดยมีกองบังคับการกองปราบปรามนะแล้วก็ปปทนะครับนะกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและพฤติมิชอบนะครับนะเพราะฉะนั้น อีกส่วนหนึ่งก็ทำงานร่วมกันทั้งปปทเมื่อเช้าเลขาปปทก็มาเองนะครับแล้วก็ปปงและปปชนะครับกรมสรรพากรนะครับแล้วก็กรมบัญชีกลางนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของการตรวจยึดเอกสารทั้งหมดที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะมาจำแนกว่าใครจะทำอะไรบ้างนะครับในการที่จะตรวจเอกสารทั้งหมดและจะใช้เวลาตรวจกี่วันนะครับนะเพื่อจะเอาพยานหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่สำนวนการสอบสวนนะครับนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็พรุ่งนี้คาดว่าพรุ่งนี้ก็จะได้ผลการตรวจเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดนะครับก็จะเห็นว่าจะพบอะไรบ้างนะครับ นะเพราะฉะนั้น คำถามต่างๆนะครับว่าจะออกหมายจับใครไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะทราบนะครับนะว่าจะมีการขอมาต่อศาลออกหมายจับเพิ่มเติมใครบ้างนะครับนะแล้วก็จากวันนี้ไปก็จะไล่การตรวจเอกสารยาวนะไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับนะก็เดี๋ยวดูว่าการไล่ตรวจเอกสารนี่เอกสารมีเยอะนะครับนะแล้วก็ผมต้องฝากถึงผู้เสียในเรื่องการประมูลต่างๆก็ขอให้มาพบผมได้ที่นี่นะครับนะที่สปก.ตรงนี้นะที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับนะเพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอให้ท่านมีความมั่นใจในการทำงานของเจ้าที่ชุดทำงานชุดนี้นะครับซึ่งนำโดยกองบังคับการกองปราบปรามนะครับ นะก็ในเรื่องรายละเอียดก็จะเป็นเท่านี้นะครับนะสื่อมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เพราะเป็นจุดที่มีมีความสำคัญทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้าน บ้านของลูกสสบ้านของใครต่างๆนะฮะวันนี้พยานฐานทั้งหมดเราต้องรวบรวมไปตรวจสอบทั้งหมดนะก็เป็นจุดสำคัญทั้งหมดนะครับวันนี้นะครับ ครับ เมื่อวานนั้นพยานฐานมัดเพียงพอแล้วนะครับแต่วันนี้ เราจะขยายไปสู่ส่วนอื่นนะเรื่องการประกอบธุรกิจเรื่องรายได้ที่มาอย่างมหาศาลนะครับนะว่ามีการชำระภาษีมีการเสียภาษีหรือไม่นะครับหลีกเลี่ยงภาษีอากรหรือไม่นะครับเข้าความผิดมูลฐานหรือไม่นะครับส่วนนี้ก็ต้องดำเนินการร่วมกันนะครับนะ
สำหรับจ่าพิสิทธิ์เองที่เข้าไปค้นบ้านวันนี้เจอปืนถึงเก้ากระบอกในส่วนตัวเขาเองนี่มีการสอบถามไหมครับทำไมมีปืนเยอะขนาดนั้นครับ
อ่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวให้ชุดทำงานอธิบาย
ครับในส่วนของหน่วยงานของรัฐในลักษณะเดียวกันนะครับเราเชื่อว่ามีการเชื่อมโยงกันและมีวิธีการในการที่จะข่มขู่คู่แข่งนะครับรวมถึงในการข้อมูลในลักษณะเดียวกัน